เดี๋ยวเราเข้าไปบ่หัน
หลวงตามาแล
หลวง้ตา
ว
มันออก
หลวงตาอันเดี๋ยว
83
กรารนมัสการครับ
นั่งนี่
เอ๊ะ
หลวงตาครับกรารนมัสการครับ
อะไรล่ะ
นั่งคุณไปยังหลวงตาค่อยสิบ่เปียก
นั่งหยัง
ไปนั่งคุณนุ่น
นี่แม่ผมสิมาเบิ่งโชค ลาภนำหลวงตานี่เดี๋ยว
บ่ยคุยกันธรรมดานี่แหละ
ยันมันเปียกแม่หลวงตานั่งนี่มันเปียก
เปียก
หลวงตานั่งหม่องบ่เปียก
บ่ยืนก็ได้ดอก
นั่งไหนก็ได้ครับ
ยืนก็ได้เนาะหลวงตาเนาะ
เป็น
วังนั่นเนี่ย
จังไหนเนาะครับเป็นสูตรบ่
ใช่ครับ
ว้ายก็มีสูตรเนาะบ่มีสูตรที่บ่บอกคนปุ๊บปุ๊บมาเลย
เป็นสูตร แม่นบ่ครับ
นี่วังนั้น วังนั้นวังมันออก38
โอ้โอ้
วังเด้อ วังมันออก38นี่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 
ใช่บ่นะครับ
สถิติแล้ว
นี่นี่สูตรนี้ นี่มันคนละสูตรเด้
สูตรอันนี้สูตรบนต้นนะครับ
แม่น
สูตรบน
เออนี่ล่างบ้านนี้ร้านสาวข่อยซื้อ83หรือ 35,000ไอ้
ละ 35,000
โอ้
เขาดึงใส่กัน
ครับ
มันดึงใส่กันได้อันนี้มันซื้อ31มันออก
ครับ
32 332มันอุ้ยว่าจะมา33เด้
ครับ
ครับ เอาอันนี้งวดแต่เป็นงวดคุณเนาะหลวงตาเนาะ
แม่น มันพ่อสงสัย
นี่
อันนี้
เป็น
คือหลายแต่หลวงตาเป็นอย่างนี้นี่
มัน อยู่สูตรนี้ได้
อันนี้เราคำนวณมาให้เรา
ให้
โอ้
บ่ทันได้สรุป
เฮาดึงใส่กันเด้อ บางทีจะมา64 34สิก็ได้ ตัวเยโทมันก็เลยจุดถึงตัวดังแล้ว
อันนี้งวดนี้บ่หลวงตา
แม่นนี่มันดัง
แต่งวดนี้
มันเซ็ต ไอ้นี่นะแต่ว่า เด่น6 6 6 6 7 เห็นไหมเอออันนี้มันก็นี่งวดที่มานี่งวดที่มานี่
เป็น 67 โอ้มีเลขอยู่
อันนี้ เอาถือไว้เออนั่นละ
เอา มีเลขอยู่
อันนี้
6 ตัว
มันที่มานี่ครูมันมูมัน
โอ้อันนี้จับคู่ให้แล้ว
ซุ่มมัน เออ ตัวนี้มันวละซุ่มได้ ขันมันที่มาลักสามนี่ มันที่มานี่
โอ้33 35
เออ37
37
เออ0นี่เดี๋ยวมันก็มากว่านี่เดี๋ยวนี่
โอ้
นี่
เดี๋ยวนะครับ
มันก็มาลักนี่ แต่ว่ามันคือหลายตัวที่ได้แต่ว่าหมู่เดียวกันนั่นละนี่นี่
โอ้อันนี้เป็น
นี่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 
ครับโอ้นี่
นี่ตัวนี้มันมาตัวนี้
ครับอันเดียวกัน
33เอออันเดียวกัน
ครับอันเดียวกัน
เอออันเดียวกัน
ครับอันเดียวกันเดี๋ยวผมต้นสองอันนี้กับพ่อครับ
เออนั่นเอาไม้เบิ้งเอาตัวมันออกแล้วนั่นหมูก็ถือกัน
โอ้อัน
เอออันนี้มันมันออก
หมูนั่นมันออกไปแล้ว
32เออมันออกไปแล้ว
อ๋ออันนี้ของงวดนี้
อันนี้งวดนี้
งวดวันที่
แมน
16 กันยายน 2565 นี่เนาะหลวงตาเนาะ
แมนแมน
มีตัวเด่นบนนี่มี 4 6 9
เด่น ว่ามันเด่นบุญได้
เอาสองอันนี้มาจับด้วยกัน
บาทนี้มันเข้ากันนี่เข้ากันกับของเฮานั่นตัวนี้ นี่ นี่ของเขาเด่น68มันก็เข้ากันกับตัวนี้ดีนี่ ตัวนี้ นี่ มันเข้ากันแล้วเด้
ครับ
6 7 6 6 7 2เทียพวกนี้มันธรรมดาเด้นี่
ตัวเก้าตัวเดียวกัน
บัดนี้มันมาสูตรนี้บัดนี้ นี่สูตรหนึ่งอีกแล้วนี่
อันนี้อีกสูตรนึงอีกมันก็เข้ากัน
นี่เขาเด่น 8เขาเด่น8เด่น68บัดนี้มันจะมาสิ6 7 6 8 6 9 8 4 8 8 7 8 9ถ้ามันมาลักนี่ตายลูกเดียว
ไปบ่รอดเลย
โอ้ย
แต่ว่าของหลวงตาเลยนี่ไหมครับนี่อันตัวใดครับครับ
มันก็มาเปลี่ยนแต่ศูนย์นี่
เปลี่ยนแต่ศูนย์
เปลี่ยนแต่ศูนย์ตัวนี้ก็มันก็ตัวก็วันขอให้พวกเจ้าไป33แม่นบ่
ครับ
33นี่
33 35 37 20 30 60แค่นี้ อันนี้ของหลวงตาเนาะ
แม่น มันก็
แต่ว่ามันไปตรงกับอันของเจ้าอื่นนี่67 68หลายติหลวงตาว่าบ้างหัน
นี่ มันจะออกมาของมันเองมันจะเบิ่งของเขามันจะออกมาในเครือข่ายของเขานี่
โอ้ครับ
นะ นี่ <laughs> มาก็ค่อยซื้อบ่มาก็เร็ว
หลวงตาอันนี้สูตรหลวงตาเฮ็ดมาจากปีนะครับสูตรนี้ได้มาตั้งแต่ครับผมขอสอบ้ถามนิดนึงครับ
โอ ย พรรษา40แล้วเนาะ45เนาะ
40เฮ็ดมา
แต่ว่าบ่ซื้อเลย
สูตรนี้เฮ็ดมา40กว่าปีแล้วบ่
แม่น จนว่าออกปั๊บมาติดปั๊บเลย หูสูตรมันทันทีเลย
เลขอ อกปุ๊บเฮ็ดปั๊บทันทีเลย
เฮ็ดเลย
อ๋อเฮ็ดทันทีได้บ่ครับสูตรนี้
แม่นถ้าเบิ่งมันจะออกไกลกันบ่ถ้าเบิ่งเด้อ
อันนี้คือเป็นสูตรที่คำนวณออกมาครับตัวใดครับ
แม่
นี่บ่ครับนี่บ่สูตรคำนวณที่ออกมา
สูตรมันออกแล้วนี่สูตรมันออกแล้วคำนวณออกมาแล้วนี่
อ๋อ ตัวนี้คือสูตรคำนวณออกมาแล้ว
ออกมาแล้วนี่มันออก32
ครับ กับ 83
หลานสาวซื้อ83เด็ก
อ๋ออันนี้คือเป็นสูตรที่ตัวที่ออกมาแล้ว
มือมันออกมาแล้ว
เอามาคำนวณ
มาคำนวณคือมัน
ตัวนี้ได้
คำนวณ
ตัวนี้บ่ครับที่นี่
นี่ละนี่ละนี่ละนี่
คำนวณออกมาแล้วได้ตัวนี้
ออกมาแล้วนี่
เด่น 67แล้วก็มาจับคู่ให้
ของเขาก็จับคู่นี่
จับคู่ 33 35 37 20 30 60 งั้นบ่ครับ
บัดนี้เขาก็ มันเข้ากันกับเด็กซุ่มนี่ตัวนี้ มันก็มีหลัก6หลัก7อยู่นี่ทีนี่ คันถ้ามันมากันกับมันเกือบ68นี่ทีนี่ บ่ไกลกันเลยล่ะ
บ่ครับอ๋อเดี๋ยวกลับให้ไหมหน่อยเนาะ เด่นบนเด่นล่างบ่ครับ
เขากับอันนี้ไปซื้อบ่มีคนหูดอก
นี่บ่ครับ
แมน
อยู่ในนี่เด่นตัวใดที่สุดครับผม
แค่นี้แหละตัวเขาเด่นให้นี่
โอ้68
นี่ละ
67 68
ลังเทียมันไปจังคูปุ๊บเลยลังเทียมันก็ไปตัวเดียวก็ถ้ามันไปตัวเดียวก็เขาก็จำให้เลยนี่
อ๋อ67 68เนาะตัวเด่นเนาะ
นี่
ตัวนี้คือ สรุปออกมาแล้วมั้งครับนี่
แมนให้คนซื้อได้เร็ว
อ๋อ อันนี้ให้ลงทุนได้แล้ว
แมน
อ๋อชุดนี้ให้ลงทุนได้แล้วป่ะครับ
บ่เป็นไหนไปนี่เด้ ตัวนี้
อ๋อ
อันนี้เรียบร้อยแล้ว
อันนี้ชุดลงทุนมาครับนี่
ตัวนี้ก็เรียบร้อยแล้วนี่
โอ้อันนี้คือชุดลงทุน
แมน
ครับผมพี่น้องนะครับสำหรับ หลวงพ่อนะครับไม่ประสงค์ออกนามนะครับเด้อพี่น้องนะครับ ได้มาตามให้แล้วนะครับผม
แมน
สูตรนี้เฮ็ดมาแล้ว40 กว่าปี
โอ้ยเต่าลงพ่อบักโอ้บังตุมเอาส่งกรุงเทพตัวนี้เลขมูนี่มาเอาไปแล้ว
ตัวนี้
เขาเคยได้เนาะ
เมื่อกี้ว่าตัวใดครับคันตัวนี้ออกมาต่ำปึ่งบ่หลอดแท้ตัวใด68นี่มันบ่68นี่ต่ำ
นี่แล้วนี่แล้วนี่แล้วนี่คันถ้ามันออกมาปั๊บนี่ลักหกนี่เป๊ะเลย
โบ๊ะเคเลย
แมน
ต่ำปึ่งเลย บ่มีรอด
มันจะไปใส่กับสำเร็จเขาไล่ไว้ให้เฮาตัว
อันนี้คือจุดลงทุนนะครับเด้อนะครับ หลักสาม
คันจะ เอาสูตรไม่เบิ่งนี่บ่อยากเอามา
ครับเอาโบ๊ะตอนครับผมเอาสูตรนี้ละเอาที่หลวงตาเฮ็ดมาให้เรานี่ละ
พอจะออกปั๊บมันจะดึงสูตรของเขาออกมาเลย นี่
ครับผมของพี่น้อง
มันจะออกวันนั้นวันนี้มันจะบอกเขาเลยเด่นนั่นเด่นนี่ บางนั้นมันเด่นสอง เด่นสองรองศูนย์
ครับปกติหลวงตาขึ้นป้ายไว้บ่ครับ ขึ้นป้ายไว้บ่ให้ญาติโยมเพิ่นเบิ่ง
แมน แมนบ่อยากมาถาม
บ่ต้องมาถามยาก
ใครจะซื้อก็ซื้อบ่ซื้อก็แล้วไป
ขึ้นป้ายไปให้เลย
แมน
แต่ว่านี่เข้ามา
โอ้ยมันบ่ไกลกันคนหูซื้อเขาซื้อรัดเขาหูว่าหลวงพ่อ
ทุกงวดแล้วบ่ครับ ฮะ
เหตุรักให้เขาซื้อรัดทันทีเลย นี่จัง37เป็นบ่มันมีบ่มันว่า37ก็คือ 38 83 37 73ก็ต่ำจนที่ไปใส่เลย
ครับ ครับ จะไปหลอดใส่หลอดเดียว
เขาเคยเรียนเนาะ
ครับ
เขาเรียนไปเรียนไปเขาจึงจำนวนว่า มันจะไปตัวใดเข็นตัวใดเขาจะหูทันทีเลย
พอได้เคยตามหลวงตานี่จะหูสูตรเลยจะหูสูตรเลย
แมนเขา บ่เท้าลำไรเลย
จะหูสูตรเลยเนาะ
แมน
นี่เด้อนี่ครับพี่น้อง นี่แหละคือตัวเด่นเนาะ
แมน
67 68
มันก็มีตัวเด่นให้ดีเด่นบนเด่นบน
นะครับพี่น้อง คัน68ประมาณนี้ก็67ที่มาแม่นบ่ครับ
แมนแมน
พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกระดานเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกระดานของหลวงตาครับว่าจะพี่ตัวใดกันเนี่ยนะครับที่เพิ่นขึ้นไว้
มีตัวเดียวมีเท่านั้น
นี่ตัวนั้นตัวครับ
บ่ได้เปลี่ยนเลย
ครับผมเดี๋ยว
ท่านขึ้นคือขึ้นขึ้นแล้วแล้วเลย
ครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งแป๊บหนึ่งครับ นะครับ ผมเข้ามาในบ้านนี่คืออย่างน้อยหลวงตา นะครับ พี่น้องเดี๋ยวเข้ามาเบิ่งกันนะครับเนาะนี่หลวงตา นะครับ จะขึ้นไว้ให้นะครับเนาะจะขึ้นให้ญาติโยมถ้าผู้ใดมีบุญมีวาสนาจะมาเห็นนะครับถ้าผู้ใดบ่มีบุญวาสนาบ่ได้สังเกตนี่บ่เห็น นะครับ หลวงตาเราเขียนไว้พี่นะครับ พี่น้องเนาะพี่น้องนี่ละนี่คือชุดในงวดวันที่16กันยายน2565นะครับ พี่น้องนะครับพิเคราะห์พิจารณาเด้อนะครับสำหรับแนวทางนะครับหลวงตาไม่ประสงค์ออกนามนะครับ นี่คือเป็นชุดลงทุนนะครับ เป็นชุดลงทุนแล้ว นะครับ มีตัวเลขอยู่6หาง6ชุดนะครับพี่น้อง6หาง6ชุด มีอยู่20 30 60 33 35 37นะครับ แล้วก็67นะครับเด่น67นะครับพี่น้องเด่น67นะครับสำหรับหลวงพ่อไม่ออกนามนะครับ ผมพี่น้องเด้อนะครับพี่น้องลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณานะครับผมสำหรับ แนวทางนะครับก็ขอให้ท่านวิเคราะห์ดีๆนะครับสำหรับหลวงพ่อหรือว่าหลวงตานะครับไม่ประสงค์ออกนามนะครับพี่น้อง เดี๋ยวรอเพิ่นมาสูตรนี้เพิ่นเฮ็ดมานะครับ40 กว่าปีแล้วนะครับ ครับผมก็ขอให้ท่านพิเคราะห์พิจารณาดีๆนะครับสำหรับแนวทางหลวงตาไม่ประสงค์ออกนามนะครับเด่น67 68นะครับนี่ครับชุดพี่น้องก็แคปไว้นะครับแคปหน้าจอไว้เด้อนะครับแคปหน้าจอไว้ นะครับสำหรับแนวทางของ หลวงตาไม่ประสงค์ออกนามนะครับจดไว้แคปไว้เลยนะครับผมตัวเลขชุดเดียวกันนะครับมีตัวเดียวคือ67 68นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไปเพียงแค่นี้นะครับผมชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะครับถูกใจก็กดติดตามนะครับของท่านโชคดีนะครับเฮงๆรวยๆด้วยกันทุกคนนะครับในงวดวันที่16 กันยายน 2565 นะครับขอท่านโชคดีครับผม